ไม่หมดหรอกบุญมันอยู่กับเราเป็นของเราจะหมดก็ตอนที่เราไปใช้มันตอนที่เราตายไปแล้ว ตอนที่เราตายไปแล้วเราไปเอาบุญไปใช้แล้วไปไปใช้ในสวรรค์ แล้วพอบุญที่เราใช้ในสวรรค์หมดเราก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ แต่ในขณะที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่นี้บุญยังไม่ได้ไปไหน บุญยังอยู่ในใจเราอยู่ยังไม่มีโอกาสได้ใช้ มันก็สะสมอยู่ในในใจเรา เรายังสามารถอุทิศบุญที่เราทำนี้ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้แต่มันอาจจะไม่ได้ผลดีเท่ากับในขณะที่เราทำทันทีถ้าบุญเสร็จแล้วเราทำทันทีว่าเป็นเหมือนอาหารเนี่ย อาหารที่มัน สดๆร้อนๆกับอาหารที่มันเก่าแล้วอาหารเก่ามันก็ไม่อร่อยบางทีจืดชืดหรือบางทีอาจจะบูดก็ได้ เพราะบางทีเราไปเจออารมณ์อย่างอื่นมากลบ เราไปทำนู่นทำนี่ มีปัญหากับคนนั้นมีปัญหากับคนนี้เกิดความเครียดเกิดความทุกข์ขึ้นมาผสมกับความสุขที่เราได้จากการทำบุญก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะอุทิศบุญให้อุทิศตอนที่เรา ทำเสร็จใหม่ๆเลย พอเราใส่บาตรเสร็จปั๊บเราก็นั่งอธิษฐานได้เลยขออุทิศบุญส่วนนี้ให้กับท่านนั้นท่านนี้ไปก็จบ ไม่ต้องมีน้ำไม่ต้องมีผ้ามาสวดไม่ไม่เกี่ยวกันการอุทิศบุญนี้อยู่ที่ใจของเรา